ญชวนนะคะทุกๆท่านได้มาเรียนครูสมาธิรุ่นที่ ห้าสิบสี่ ค่ะ ที่นี่นะคะ สถาบันพลังจิตตานุภาพ สาขา หนึ่งร้อยสี่สิบหก วัดอรัญญวาสี อำเภอท่าบ่อ จังหวัดหนองคายค่ะ และรุ่นที่ ห้าสิบสี่ ที่กำลังจะเปิดรับสมัครแล้วในวันนี้นะคะ เป็นต้นไป แล้วก็ปฐมนิเทศพร้อมกันทุกสาขาทั่วประเทศนะคะ ในวันที่ สิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ เราจะเริ่มเรียนพร้อมกันอีกนะคะ ก็คือในวันที่ สิบหก สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ เปิดรับสมัครแล้วนะคะ ครูสมาธิรุ่นที่ ห้าสิบสี่ วิริยวัฒน์เจริญด้วยความเพียรนะคะ รุ่นนี้เป็นรุ่นที่เรียกได้ว่ามีความเพียรแก่กล้านะคะ แล้วก็อยากให้ทุกท่านได้มาทำสมาธิมาสะสมบุญ สะสมพลังจิต
มาธิเมื่อได้รับการฝึกฝนแล้วนั้น จะสร้างพลังจิตนี้ให้สูงยิ่งขึ้น ผู้ที่ไม่ได้ทำสมาธินั้น ก็ไม่มีการสร้างพลัง มีแต่ใช้ความนึกความคิด พร้อมไปด้วยอาสวะกิเลส มีอวิชชาตัณหาอุปทานเป็นต้น ได้เข้ามาอยู่ในจิตนั้น แล้วก็ทำให้จิตนั้นต้องคิดไป โดยการที่ไม่ได้รับการควบคุมที่ถูกต้อง ก็เป็นโอกาสของพวกกิเลส ทำให้ต้องประสบกับบาป หรือประสบกับสิ่งที่ไม่ดี